ครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของเกษตรดีๆนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิควิธีการดูแลหน้ายางนะครับ ด้วยการใช้ RD2551 การกรีดยางนะครับในช่วงฤดูฝน หรือแม้กระทั่งอาจจะนอกฤดูฝนแล้วเมื่อกรีดยางไปแล้วเนี่ย มีเขาเรียกว่าบรรยากาศการตั้งเขาของฝนมาเนี่ย ชาวกรีดยางเองนะครับหรือผู้ดูแลสวนยางเนี่ย เขาก็จะมีนะครับสาร เคมีตัวหนึ่งสารเป็นกรดครับในการที่จะทำให้ น้ำยางเนี่ยไม่ ละลายหรือปนไปกับน้ำฝนที่ตกลงมาใส่ภาชนะรองรับเพื่อจะไม่ป้องกันการสูญเสียของน้ำยางนั่นเอง คราวนี้วิธีนั้นคือเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำยางสูญเสียไป แต่ผลเสียที่กระทบนะครับก็คือ น้ำกรดนะครับมีไอระเหยแล้วก็มีสารเคมีที่จะทำให้หน้ายางเนี่ยมีปัญหานะครับ เป็นการที่ทำให้หน้ายางเราซ่อมแซมตัวเองช้าด้วย ติดเชื้อติดโรคได้ด้วยนะครับ วิธีนี้ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่จะมาแนะนำให้พี่น้องชาวเกษตรกรชาวสวนยางนะครับได้ใช้ก็คือการใช้ผลิตภัณฑ์ RD2551 นะครับ ปริมาณ1 cc ต่อน้ำกรด1ลิตรนะครับ จะใช้ RD2551 1 cc วัตถุประสงค์หรือว่าสิ่งที่ต้องได้ที่ต้องให้ได้เกิดขึ้นนั่นก็คือ หน้ายางจะถูกทำลายน้อยนะครับ RD2551 ก็จะได้มีโอกาสแทรกซึมเข้าไปดูแลหน้ายาง และก็จะทำให้น้ำยางเนี่ยออกดีมีคุณภาพ มีความข้นของน้ำยางออกมาไม่มีน้ำเลี้ยง จะเห็นได้จากภาพที่เราถ่ายทำประกอบณสวนของท่านดร.Sukkasem ใช้ผลิตภัณฑ์ RD2551 เพียงอย่างเดียวในการดูแลสวนยางและสวนต่างๆของท่านไม่ว่าจะเป็นทุเรียน หรือฝรั่งหรือ มะม่วง ต่างๆนะครับ ก็ใช้ RD2551 เพียงอย่างเดียวในการดูแล ตอนนี้ พี่น้องชาวเกษตรส่วนใหญ่อาจจะคิดว่า RD251 เนี่ย บำรุงดินน้ำต้นไม้ได้ดีนะครับไม่เพียงเท่านั้นยังสามารถช่วยนะครับในการที่จะทำให้น้ำกรดที่จะไปทำลายหน้ายางเนี่ย ลดน้อยลงนะครับ แทบไม่มีปัญหาเกี่ยวกับหน้ายางที่จะถูกทำลายนะครับ RD2551 จะไปช่วยนะครับในการที่จะทำให้เซลล์ของเขาซ่อมแซมได้ดี นี่คืออีกหนึ่งวิธีการนะครับด้วยความปรารถนาดีจาก RD2551 นะครับ 0914 0863280914 นะครับ ยินดีนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรหรือผู้ที่รักการทำเกษตร หรือผู้ที่รักการปลูกต้นไม้ เข้ามาพูดคุยนะครับหรือสอบถามวิธีการที่จะทำเกษตรอย่างยั่งยืนได้นะครับด้วยวิธีการใช้ RD2551 สามารถที่จะทำได้หลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการ แช่ผักเพื่อล้างสารพิษ แช่ผลไม้เพื่อล้างสารพิษและก็ยืดอายุของผักผลไม้ที่จะทำให้เขาเสื่อมสลาย ยืดออกไปได้อีกนะครับหมายถึงจะมีผักสดผลไม้สดที่สะอาดปลอดภัย ได้ใช้เวลาได้กินได้ยาวนานขึ้นนะครับก็เป็นในส่วนของเรื่องการดูแลของเซลล์พืชต่างๆครับผมวันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆกับ RD2551 ไว้เท่านี้นะครับเพื่อเกษตรกรไทยทุกคนอยู่ดีกินดีครับผม
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี